สวัสดีครับวันนี้พบกับเนโกะนะครับลักกี้เนโกะนะครับแมวนำโชคนะครับชุน5 0า0เบ็ดห้าเริ่มกันเลยครับอันนี้เป็นของยูสนะครับของยูสนะใช้สูตรเทอร์โบกันเลยช่องเราต้องสูตรเทอร์โบเท่านั้นนะครับวันนี้แปลกๆอ้าวพูดปุดมาปับ๊บอ้าวคุตสอ โอเควายไหลอีกไหมเฮ้ยฟรีสปินเลยโอ้โหเข้าฟรีสปินรัวๆเพ่งกดได้ฟรีสปินซะแล้วแม่เยี่ยมจริงๆอ่าคูณแปดแล้วนะครับโอเคโอ้ คูณเยอะเลยถ้ายิ่งแมวยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งคูณเยอะนะครับอ่าไหลามาอีกอ่าอีกสี่สิ่แล้วอ่าโอ้โหถึงยี่สิบอ่าโอเคมีไวไหมไหลอีกไหมโอเคยี่สิบไหลต่อไหมจะมีสแคเทเตอร์อีกหรือเปล่าเพิ่มอีกไหมมาหน่อยฮึบอึบโอ้โห ไหลรัวๆวนะครับแหม่ดีจริงคูณยี่สิบกันแล้วนะครับอ่าย2ิบสองไม่โอ้โหเสียดายเขาพั่นคูณย6แิบหกแม่หมดแล้วนะอืไม่แย่นะครับไม่แย่มา เราเพิ่มความน่ากลัวหน่อยดีกว่าลุยกันเลยป้ายเพิ่มความตื่นเต้นหน่อยเบสสองร้อย <200 S 2> ไปเลยฮะเดี๋ยวฟีสปินอีกแล้วทุกคนบนมาอีกแล้วโอ้โหเพิ่งเบสสองร้อยเพิ่ปรับไเองนะครับแมปรับเป็ดสองร้อยปุ๊บขึ้นเลยได้ฟีสปินเพิ่มปูณ6หก แม่ดวงดีจริงตอนนี้ลงมาหน่อยคุณแปดแล้วไลอีกไหมแม่ยังไม่มานะครับโอ้โหเข้าปั้นไหมอู้หูอิมจาดหกพันแปดสิบไล่ต่อ คูณสิบแล้วเหลือสองครั้งสุดท้ายปึบโอเคคูณสิบสี่นะไอาอีกไหมสุดท้ายแล้วแน,น่เสียดายนะครับโอ้ไม่แย่ครับไม่แย่แต่ก็ยังน้อยนะปีสปินได้หกพันเจ็ดสำหรับเบสสองร้อยนะโอ้โหลัว,ลวอ่ะเฮ้ย แมวนําโชคนะครับวันนี้เข้าอีกแล้วแม่มาลัวๆโอ้โหไหลาย,ยาวๆคูณแปดแม่รอบนี้สบายตัวแล้วคุณห้าพัน 5, ได้มาเป็นเงินโอเคมาอีกไหม ศ oh, ูนสิบโอ้โหสี่พันเนาะเนาะสี่ครั้งไหลหน่อยเข้าปั้นมาหน่อยแม่ให้ลงมาโอเคเข้าปั้นนะครับเข้าปั้นเดี๋ยวได้เยอะนะมีวายด้วยอะไหลไมอ่อหกไหมลงมาอีกมามาอีกยาวๆเอ้ยเดี๋ยวนะ จะได้สแคตเทอร์อีกไหมลงมาหน่อยติดมาลงมาเลยปึ๊บเฮ้ยได้อีกสิบครั้งไหลยาวแล้วคราวนี้เอาแล้วครูสิบสี่เราด้วยนะทุกคนไหลยาวๆเลยโอ้โหบทสัตเข้าก็เข้าดีจริงแม่ไหลอีกโอ้โหพูดกับยาวไป แม่ฟรีสป็นรอบนี้คุ้มเลยนะคูณสิบหกไปแล้วแมวทองมาหน่อยได้ไหมแม่ึ๊บโอเคแค่เตก็ได้เป็นพันแม่ถ้าเป็นตัวหนังสือตัวตัวรูปภาพเนี่ยจะได้เยอะขนาดไหนโอ้โหแมวเยอะมากเลยเออตัวเจก็ได้เป็นพันแล้วรอบนี้ คูณเยอะนะครับตอนนี้ได้อะไรก็คุ้มแล้วครับไมายี่สิบสี่มาอีกยีบสี่มาอีกเป็นไงขนาดไม่ได้แตกใหญ่นะแต่มันสะสมการคูณนะครับยีิบหกมาสี่ครั้งสุดท้ายลงมาหน่อย ลงมาเขาอีกครั้งสุดท้ายแล้วตัดไปปึ๊บโอ้โหเสียดายคืนต่มสิดนะจุกจุกกันไปเลยต้องเต็มที่นะครับเนี่ยต้องเต็มที่กับมันนะเแบสสี่รไปเลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยไม่ต้องแคร์วาวเต็มเต็มเอ้า ลงอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มไป400มาอีกแล้วฟรีสปินซึบซึบมาหน่อยไหมคูณหกแล้วซึบโอเคฟรีสปิน400นะครับไหลอีกเออคูณแปดนะตายไปต่อ อือโอ้โหคูนสิบสองมาดิไปอีกโอเคคูนสิบสองนะไหลาย,ยาวๆฮึบลงมากลองมาหน่อยลงกลองมาหน่อยฮึบโอเคคูนสิบหกก็ยังดีนะสี่ครั้งแม่ดีจริงโอ้โหแถวแรกมีแมวไหมมีแมวให้ใหน่อยไหม ถ้าแมวมานี่รวยเลยนะโอ้โหแมวรวดนลวดเออคูณยีหกไปดิเออ, 26, เอ,อมาอีกคูณยีหกไปดิเหลือครั้งสุดท้ายฮึโอเคแม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ โอ้โหแตกนอกเป็นหมืน่นโอ้โหแหมสุดยอดไปเลยอ่ะพอหอมปากหอมคออุ้ยจะปิดคลิปแล้วเอ้าดันได้อีกแตกต่อโอ้โหน้องแมวเอ้า จะปิดคลิปไม่ให้ปิดครับได้ปิดปินเพิ่มนะโอ้โหสุดยอดจริงๆร,รอบนี้นะจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยมาหน่อยเอาขึ้นแสนไปซึ้อซืไปต่อ คูณแปดเออคูณแปดคูณสิบเหรอวะไปไปขึ้นแจนไปแม่ตอนแรกว,ว่าจะปิดคลิปโอเคคูณสิบสี่แมวมาโอ,มอโอ้โหเป็นหมื่นโอ้โหรางวัลก้อนโตนะสุดยอดไปเลยจริงๆสองครั้งสุดท้ายอา้าว คลิหกครั้งสุดท้ายแล้วตัดนักน้อยโอเคแม่เป็นการจบคลิปที่ดีนะครับก็อ๋อทุนห้าพันเนาะเริ่มเบ็ดห้าสิบนะครับพอได้เนี่ยเราค่อยเบ็ดเพิ่มนะก็ยังไงนะครับอยากเล่นตามแอดก็ติดตามใต้คอมเมนต์เลยนะมีกลุ่มดีๆนะครับมาให้เล่นเกมกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหย,ยุดนี้ได้เป็นแสนเลยจเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ